ลองมาก็หลายวิธีแล้วนะคะ ครีมที่เขาว่าดีก็ลองซื้อมาใช้ แต่ก็ไม่หายสักทีค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราจะดูแลผิวหน้ากับกับที่นี่ค่ะ เดิมนะคะก่อนมารับการรักษานะคะ ก็มีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ มีสิว รูขุมขนกว้าง แล้วก็เป็นคนหน้ามันมากค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นสิวฮอร์โมนนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่มีประจำเดือน แล้วก็เป็นคนชอบบีบสิวค่ะ คราวนี้พอเราบีบสิวไปก็จะทิ้งรอยดำรอยแดงที่ที่จากการที่เราบีบอย่างเงี้ยค่ะ พี่หนูแดงก็จะมีการแจ้งนะคะว่ากระบวนการรักษาค่ะว่าผิวหน้าเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่เราทำสมุนไพรพอกสดกับทาครีมไปอะค่ะ แต่ว่าก็คิดว่าการผลัดเซลล์ผิวอะค่ะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ แล้วก็เพื่อผิวใสทนได้ค่ะ
ลูกค้าที่มีปัญหาสิวฝ้ากระนะคะ พอเข้ามาที่ศูนย์ความงามสโลลักษ์แล้วเนี่ยเบื้องต้นนะคะผู้ผู้เชี่ยวชาญนะคะก็จะมีการซักประวัติก่อนนะคะว่าลูกค้าเนี่ยมีอาการยังไงนะคะ ไปทำอะไรมานะคะแล้วก็จะวางแผนนะคะว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องแก้ปัญหาผิวยังไงค่ะ ก็เราก็จะมีการทำทรีทเมนต์นะคะในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะมีการทำทรีทเมนต์พอกสดนะคะ ซึ่งจะเป็นการใช้สมุนไพรค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสโลลักษ์เรานะคะ
ก็จะแอบตกใจนิดนึงเหมือนกัน สิวขึ้นค่ะ เพราะปกติเราจะค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นนะคะ แต่พอเรารักษาไปแล้วอะค่ะ มันมีการผลัดเซลล์ สิวก็จะค่อยๆถูกขับขึ้นมา ไปพร้อมๆกับการผลัดเซลล์ผิวเหมือนกันนะคะ เราก็จะรู้สึกตกใจว่า ผิวหน้าเรามีสิวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ สัปดาห์แรกเนี่ยสิวจะขึ้นนะคะ แล้วก็สิวก็จะค่อยๆแห้ง แล้วก็ หลุดออกไปกับเซลล์ผิวที่เราผลัดเซลล์ค่ะภาพนี้ก็จะเป็น ช่วงที่รักษาผิวหน้านะคะ ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง จะเห็นได้ว่าผิวหน้านะคะ ก็จะมีสิวผด สิวเสี้ยน สิวอุดตันนะคะ ผดขึ้นมา แล้วก็จะมีสิวบางเม็ดที่ ที่เริ่มหลุด แล้วก็แห้งลอกออกไปค่ะ ช่วงนี้เหรอคะ ก็ใช้ชีวิตได้ปกติ จริง จริงๆก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ ก็เพราะเราอยากผิวสวยใสอะค่ะ ใช่ เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มันไม่ได้ยากขนาดนั้น
สรรพคุณของสมุนไพรสโลลักษ์นะคะ หรือว่าทรีทเมนต์พอกสดนะคะ ก็คือจะเร่งการผลัดเซลล์ผิวให้เร็วขึ้นนะคะ เซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วเนี่ยก็จะหลุดลอกออกไปค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีการกระตุ้นนะคะ การแบ่งเซลล์การสร้างเซลล์ผิวขึ้นมาใหม่ ให้ได้เซลล์ที่มีความแข็งแรงนะคะ และนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังจะช่วยมีการยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุของให้การเกิดจุดด่างดำแล้วก็ฝ้าค่ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ผิวหน้าเริ่มตอบสนองนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าหน้าเนี่ยจะมีอาการแดงนะคะ แล้วก็มีการผลัดเซลล์ผิว อันนี้น่าจะรักษาไปได้แล้วประมาณ สอง เดือนได้นะคะ การตอบสนองของหน้าก็ดีมาก
อาการเห่อนะคะ ลูกค้าเนี่ยก็จะมีความแดงเล็กน้อยเนาะแล้วก็จะเหมือนมีผื่นเล็กๆขึ้นนะคะ ใครที่เป็นสิวที่อุดตันอยู่ใต้ผิวอะค่ะ สิวพวกนั้นนะคะก็อาจจะผุดขึ้นมานะคะ บางปัญหาที่อยู่ใต้ผิวเราจะไม่สามารถรับรู้ได้ จนบางครั้งเวลาเราลงสมุนไพรไปแล้วเนี่ยเราก็จะเพิ่งเห็นอาการเหล่านั้นเกิดขึ้นมานั่นเองค่ะ ในขั้นตอนการเห่อนี้นะคะ ระยะเวลาจะอยู่ประมาณ สาม วันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ก็ปล่อยไป เราไม่ต้องไปแคะแกะเกานะคะ เพราะว่ายิ่งเกาเนี่ยจะทำให้ผิวหนังของเรานะคะ เกิดการระคายเคืองมากค่ะ อาการแดงนะคะ เนื่องจากเวลาที่เราลงสมุนไพรไปแล้วนะคะ ตัวสมุนไพรเนี่ยเขาจะไปกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาการกระตุ้นนะคะ อาจจะเกิดอาการร้อนที่หน้านะคะ แบบรู้สึกว่าเหมือนตุบๆที่หน้าเนาะ แล้วก็หน้าเนี่ยมีอาการแดง อาจจะเป็นแดงน้อยแดงมาก อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้ามีอาการแดงเยอะแล้วเรารู้สึกว่าเราร้อนหน้ามาก เราก็สามารถใช้สำลีชุบน้ำเย็นนะคะ ประคบที่หน้าค่ะ
อย่างที่ปามบอกว่าถ้าเรามีความเป็นกังวลใจอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะปรึกษาพี่หนูแดงได้ตลอดเลย ก็เลยทำให้เราอุ่นใจว่าเอ๊ะ เราจะมี วิธีการลดอาการเห่อบวมแดงยังไงบ้าง ตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็คุณหนูแดงก็ ตั้งกลุ่ม เป็นเวลาเรามีปัญหาหรือมีข้อสงสัยอย่างเงี้ยค่ะ คุณหนูแดงก็จะคอยตอบคำถาม ก็ทำให้เป็นการรักษาที่ทำทำให้เราอุ่นใจค่ะ
ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าอาการเหล่านี้เนี่ยเป็นอาการเกิดขึ้นตามปกติตามกระบวนการผลัดเซลล์โดยใช้สมุนไพรของเราค่ะ ซึ่งประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะ ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ อาการแดงจะค่อยๆลดลงนะคะ ผิวหน้าก็จะค่อยๆเริ่มคล้ำนะคะ พอคล้ำปุ๊บก็จะเริ่มเป็นเกล็ดหยาบๆนะคะ เพื่อที่จะรอหลุดลอกออกไป ก็อาจจะมีขุยเล็กๆต่อมาค่ะ
ก็อยากจะบอกเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจกันอยู่นะคะ ว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วก็ผลที่ผลที่ได้หลังการรักษามันคุ้มค่ามากค่ะ
เคสที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ เราดูแลด้วยโปรแกรมทรีทเมนต์สมุนไพรพอกสด ควบคู่กับการใช้เวชสำอาง โดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด หากท่านไหนที่สนใจสามารถทักสอบถามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ